สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ บ้านสตฮะ วันนี้กับรายการไร้สาระครับ กับผมทุกวันอาทิตย์ช่วง2 โมงเช้าเป็นต้นไปทาง อีสานทีวีครับ แต่ละเทปเราจะพาไปเที่ยวแต่ละถิ่น เรื่องของสาระไม่มีครับ ไปเรื่อยๆวันนี้อยู่บ้าน ทอฟฟี่มาเล่นกับทอฟฟี่ครับ ที่จริงทอฟฟี่เขาไม่พูดนะน้อยเขาจะพูดทีวันนี้จะมาทำขนมกินวันหยุด เป็นขนมเยลลี่แต่ว่า กว่าจะได้กินนะฮะ แองจี้กว่าจะได้กินไหนแองจี้นะ ร้องไห้ครับกว่าจะได้กินแองจี้ร้องไห้ไป2 ยกแล้วถูกพ่อด่าถูกพ่อด่าถูกพ่อด่า เดี๋ยวไปตามชมครับไปติดตามชมเลยครับ ส่วนมากทอฟฟี่ว่างๆทอฟฟี่ทำอะไร ซักผ้าเสร็จแล้วทำอะไร คือไม่มีเสียงตอบรับเลย คือถามแล้วนะ ไม่ใช่ว่าถาม ทอฟฟี่จะไม่ยอมพูดกับใครง่ายๆเพราะทอฟฟี่เป็นโลกส่วนตัวมาก ตอนนี้เรากำลังถ่าย สัตว์ที่น่ากลัวที่สุดครับ โดยทีมงาน Jurassic Park แดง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  งานกำลังตามทอฟฟี่ไปครับ ทอฟฟี่ไป ตอนนี้ หา โอ้โห
ไม่กล้ามามันกลัวแจ้
โอ้โห มัน โอ้โหผมมีหลักฐานแล้ว มันเอาตีนติดตู้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราจะมาถ่ายไก่กันเลย
ไหนอยู่ไหน
เนาะ อยู่ไหนวะ
มันอยู่ใต้ต้นมะม่วงเราก็ตามไปครับ ดูหลังให้พี่หน่อยนะ แองจี้ พี่ไม่เห็นมันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ โอ้มันแตกแล้วพี่ตั้ม
อะไรแตก
นั่นไง พี่กับพี่ตั้มวิ่งเร็วมากเลยกระถางดอกไม้